บอดพออันใบบักกูดเนี่ย แกงอ่อมจิ้นควายให้จะหมอ
ถ้าตัวจะไปซื้อจิ้นควายที่ไหนอ้อเวลา
ที่หมูอินเตอร์ฮะเหรอก็จะมีตึงจิ้นหมูจิ้นควายแผบไก่แผบไข่พวกน่ะมีหมูกู้อย่าง
อันต้องเข้าใจไปบ่
ควายคือโคบอะหมูอินเตอร์
ป่ะป่ะเข้าใจ
ขนาดพริกแต้ก็มีเดี๋ยวเราไปแกงอ่อม
จ้ะป่ะ
นี่เลยก็จะซื้อจิ้นวัวจิ้นควายนี่ต้องหมูอินเตอร์เท่านั้นนะหันว่ามันเป็นหมูอินเตอร์นี่ไม่ใช่ว่ามีแค่จิ้นหมูนะมันมีหลากหลายชนิดหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นจิ้นไก่จิ้นวัวจิ้นหมูจิ้นควายปะท้อจะลู่จะลาบไปตังในดีกว่าเราดีไปซอยซื้อจิ้นก่อนเนอะโอ้ <laughs> ซอสซีอิ๊วมาฮะมันมีกู้อย่างเลยนะในวันนี้วันนี้นี่คือเขาจะมาซอซื้อจะเป็นจิ้นวัวหรือจิ้นควายดีวะถ้าถ้าควายนี่เขาจะเขายาวถ้างัวนี่จะเขาสั้นจะเป็นอย่าง <laughs> ก็ถึงจะซื้อจิ้นหมูจิ้นอย่างก็แล้วแต่นี่หมูอินเตอร์เท่านั้น ก็กำแรกว่าจะเป็นจิ้นหมูเนาะแต่ว่าเฮานี่จะใจจิ้นควายยอมเป็นงัวเป็นควาย <laughs> พอนะคะพอความสดของเปิ้ลเปิ้ลมีโรงเชือดคนเดียวเปิ้ลเลยนะนี่นะโรงเชือดที่ได้มาตรฐานสดใหม่กู้วันแน่นอนเลยใครมาที่นี่แล้วแบบพิษบอกนะเจ้าจิ้นแน่นๆเด้งๆแต่พอแหละที่ชอบกินลิ้นควายนี่มันใช่อย่างนะมันมีควายนะ ขัดใจยาเข้าจะไปแกงอ่อมรับ โอ้นะจิ้นเป็นแดงสดขนาดสูตรหนิงผาบี้นี่นะต้มเพื่อเปิ้ลเปื่อยก่อน
แล้วตัวจะกลับไปไหนเนี่ย
ตัวกะจูบ้านอาจารย์พูดเลยกะคำตีเลย <laughs> วันนี้อันปิ้งจะแกงออมนะคุณกรได้จิ้นควายมาจากหมูอินเตอร์นะจะมาลากพริกแต้นไม่บอกกูอาจารย์ <laughs> อาจารย์ขออนุญาตนะคะพริกป่งขนาดเลยถ้าซื้อกินนี่มันจะแบบเผ็ดเราต้องลากเอามันจะลำมันจะเผ็ดแล้วพอบรรยากาศเหรอ <laughs> ลมมันจอยอ่ะก็มาได้กินล่าพี่หนิงมาได้กินล่าพี่กรณ์ เออ ขัดใจก่อนที่อาจารย์จะออกมา <laughs> ตัวทำไมมันไม่เป็นใจอย่างนี้ล่ะ แกงอ่อมจิ้นควาย ระหว่างรอที่เขาล้างคอก่อนเลยได้ก่อน <laughs> อาจารย์ <laughs> อาจารย์ ก็แกงอ้อมนะกะจิ้นควายสดๆจากหมูอินเตอร์อาจารย์พี่ก่อนขอความร่วมมือหน่อยเอาบังลง <laughs> คือถ้าอยากกินในบ้านนี่ก็ได้กินไปเมินแล้วนะ <laughs> ต้องการความสดความจอยอะเนาะแกงอ่อมเจ้าแกงอ่อมจิ้นควาย <laughs> อันนี้ควรในจิ้มพอก่อนเนาะ อืมพอเป็นเดือดนี่ขาหม้อเลย อืม มันเหนียวขนาดขนาดเครื่องแบบดีนะยังเคี้ยวได้อะอุ้ยหมอหาเลยอาจารย์ได้ feel แบบอาจารย์บรรยากาศแบบสดๆผักสดๆจิ้นสดๆ <laughs> จะไปลืมนะเจ้ากึดถึงจิ้นงัวจิ้นควายต้องหมูอินเตอร์เต้าอันถูกสดสะอาดได้มาตรฐานไปอยากเฮ้ยเมนูไอ้ยังแล้วก็มาลากพักอย่างของอาจารย์แหมบอกได้เลยนะเลยมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะอย่าไปลืมกดหัวใจกดแชร์ <laughs> พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ feel บรรยากาศพ่อแม่เพื่อนบ้าน <laughs>